การสั่งซื้อเครื่องสำรองไฟเซอร์คอน ช่องทางแอปพลิเคชัน เซเว่น Eleven Delivery เปิดแอปพลิเคชัน เซเว่น Eleven Delivery กดเลือกที่ All Online กดช่องค้นหา พิมพ์เครื่องสำรองไฟเซอร์คอน เลือก UPS ที่เหมาะกับการใช้งาน วิธีเลือก UPS กำลังไฟ วัตต์ของ UPS ต้องมากกว่ากำลังไฟ วัตต์ของอุปกรณ์ไฟฟ้า เลือกรุ่นที่เหมาะสม กดซื้อเลย ตัวเลือกในการจัดส่ง หนึ่ง รับที่ เซเว่น Eleven สอง จัดส่งตามที่อยู่ กรณีเลือกรับที่ เซเว่น Eleven หนึ่ง เลือกจากสาขาที่เคยใช้บริการ สอง ค้นหารหัสร้าน เซเว่น Eleven สาม ค้นหา เซเว่น Eleven จากแผนที่ ตัวอย่าง การเลือกรับสินค้าที่ เซเว่น Eleven โดยค้นหาจากแผนที่ ตรวจสอบข้อมูล ที่อยู่ สาขาที่รับสินค้า ข้อมูลสินค้า พร้อมกดดำเนินการชำระเงิน วิธีการชำระเงิน หนึ่ง บัตรเครดิต สอง True Money Wallet สาม เงินสด ฟรีค่าธรรมเนียม ตัวอย่าง การชำระเงินด้วยบัตรเครดิต กรอกข้อมูลให้ครบ แล้วกดชำระเงิน เสร็จขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า ระยะเวลาการจัดส่ง กรุงเทพ ปริมณฑล ภายใน สองถึงสาม วันทำการ ต่างจังหวัด ภายใน สามถึงห้า วันทำการ ซื้อเครื่องสำรองไฟเซอร์คอน ผ่านแอป เซเว่น Eleven Delivery ส่งฟรีที่ เซเว่น Eleven